เอ๊ะ โอ้โหเปียกเลยดิเด้อ
ทุกคนครับตอนนี้ก็มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าเป็นครับสวัสดีทุกทุกท่านเลยผมดิดนะครับจากช่องไปกับดิดใครที่ดูคลิปของผมเป็นครั้งแรกก็อย่าลืม subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็เดินทางเข้ามากับเพื่อนแทนนะครับผม
สวัสดีครับผมแทนนะครับจากช่อง The Jungle Boy นะครับหรือว่าอาณาจักรคนป่านะครับ
ซึ่งวันนี้จะพาเพื่อนแทนนะครับไปนอนแคร่ที่ผมได้ทำกับพี่หนุ่มไว้ ข้างหน้านู่นครับคือเราต้องเดินทางไปอีกสักพักหนึ่งแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยฝนตกค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะในบริเวณที่พวกผมอยู่เนี่ยคืออากาศค่อนข้างที่จะแปรปรวนหน่อยครับอาจจะตกตอนเช้าแล้วก็พักระยะอีกสักพักหนึ่งเราค่อยตกอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้คือฝนไม่ตกแล้วนะเราวันนี้เลยคิดว่าเราจะไปในแค่นั้นไปพักผ่อนแล้วก็อาจจะต้องต่อเติมเล็กๆน้อยๆไม่รู้ว่าจะผุพังไปหรือเปล่านะแล้วก็ถ้าฝนตกเนี่ยเราจะลุยฝนเลยนะวันนี้เราจะมาแบบ ใส่ลุยกันนะอาจารย์นะ
ครับ
นะลุยเต็มที่
ลุยเต็มที่ครับ
นะเพราะวันนี้พร้อมทุกอย่างครับ
ครับ
นี่มีอะไรนะอาจารย์การเปียกใช่ไหม
ใช่
การเปียกของ
ผ้าใบกันเปียกเลย
เอ่อผ้าใบกันเปียกก็ผมก็มีนะเดี๋ยวยังไงพวกผมสองคนก็จะขอตัวเดินทางเลยนะอาจารย์นะไป
ใช่ครับผมอย่าหันกล้องมาทางนี้เยอะดิ
ทำไมอ่ะ
ช่วงนี้เขินอายวะ
เขินอายแล้ว
<laughs> รู้สึกเขินๆยังไงไม่รู้นะครับทุกคนครับ
ใช่ไหม
มันรู้สึกแปลกๆนะช่วงนี้
เฮ้ย คนเรามันต้องสู้ <laughs> ไป
<laughs>
เดินทางเลยดีกว่า
พักพอยังดิด
ไป
เดินทางต่อเลยไหม
ลองขึ้นต้นนี้ดูป่ะ
ฮะ ขึ้นไปทำอะไร
ขึ้นไป test test ดู test ดู
ขึ้นไปแก้เขินเหรอ
เออแก้เขินนะ
<laughs>
โอ้ให้โลกมันรู้ไง
รู้ว่าฉัน เป็นยังไง
เสี่ยวไหม
ฮะ
เสี่ยวไหม
ก็เวลาขึ้นข้างบนมันก็เสียวตลอดแหละเพื่อน
ใช่ไหม
ใช่
พูดอะไร
ก็เวลาขึ้นที่สูงมันก็เสียวอ่ะดิมึงลองขึ้นไปดีอ่ะ
ว้าว แต่ดีนะมันมีอันนี้ให้เหยียบอ่ะ
แล้วเป็นคล้ายๆเป็นเกลียวอะนะ
เออ
คล้ายๆสปริงอ่ะ
ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
ฮะ
ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
ถ่ายกับอะไรอ่ะ
เย่
ทำไปเพื่อ
ไปเลย โอ้
เย็นสู
เหยียบไหมนี่อู้อู้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เหยียบแล้วลื่นเลยอะ
ถึงสักที โอ้กว้างเนี่ยดิด
กว้างดิไม่ได้ขี้ๆอ่ะ
โอ้โหพื้นเปียกว่ะ
เห็นเปียกเออ
โอ้นอนได้หลายคนเลยนะ
อืม โอ้โห
ขอกระเป๋า เออคนนั่งพักก่อนเถอะ
โอ้สบายอ่ะมุมดี
หืม
มุมดีน้ำเยอะ
อืม
น้ำเยอะไม่ใช่เหรอช่วงนี้
เยอะเยอะเยอะ ครับ
ครับ <laughs> นึกอะไรไม่ได้ครับไปก่อน
ครับอย่างเดียว
ร้อนเลย ครับทุกคนตอนนี้เราสองคนก็มาถึงที่แคร่แล้วนะซึ่งค่อนข้างจะสมบูรณ์ทุกอย่างไม่มีอะไรผุพังนะแต่มันพื้นมันแฉะไปหน่อยแล้วก็ในค่ำคืนเนี้ย นี่เราต้องกางไฟชิดร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเรา ถ้าไม่กางอย่างเงี้ยดึกๆมาฝนตกแน่นอนครับแล้วก็ผมจะพาทุกคนไปดูผลงานครั้งที่แล้วนะถ้าใครยังไม่ได้ไปดูก็ลองไปดูในคลิปก่อนหน้านั้นที่ผมกับพี่หนุ่มได้เอาเม็ดพันธุ์หรือว่าเอาต้นผักมาปลูกนะคือออกผลหรือว่างอกให้เราเห็นแล้วนะเดี๋ยวไปดูกันเลยนี่ ภูมิใจมากเลยนะทุกคนนี่ นี่นะครับต้นนี้นะครับนี่เจอไหมทุกคน ไอ้นี่น่าจะเป็น อะไรนะกระเทียมนะครับต้นกระเทียมนะขึ้นแล้วครับนี่ นี่ขึ้นมาสองต้นนะ ปุ๊บนี่ขึ้นมาสองต้น แต่หลุมอื่นนี่ยังไม่เห็นนะหลุมอื่นยังไม่เห็นขึ้นเลยนะ ยังไม่เห็นขึ้นเลย เห็นแค่สองต้นนี้เองครับนี่ เดี๋ยวเก็บไว้อย่างเงี้ยแหละครับทุกคนเก็บไว้มันขึ้นต้นใหญ่ๆแล้วก็เรามาดูอีกทีหนึ่งว่าจะสวยงามขนาดไหนนะก็ส่วนของพี่หนุ่มเนี่ยปลูกเม็ดมะม่วงอยู่ฝั่งนู้นนะครับนู่นฝั่งนู้นเดี๋ยวเราลองไปดูว่าขึ้นยัง นี่ครับ งอกหรือยัง โอ้ตรงนี้คือยังไม่งอกเลยนะที่พี่หนุ่มปลูกไว้เนี่ย ยังไม่งอกนะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะหลังจากนี้เราสองคนก็จะขอตัวหาฟืนแล้วก็กางไฟชิดเคลียร์บริเวณที่พักของเราให้เรียบร้อยก่อนนะ โอ้โหหนักเว้ยอันนี้ไม้แก่นเลยเนี่ย
ไอ้ต้องทำต้นเสาแล้วนั่นน่ะ
มึงผูกเปเดี๋ยวต้องกางไฟชีตก่อนนะวะจังเกอร์
อืม
เดี๋ยวต้องกางไฟชีตด้วยนะ
ทำไม
เดี๋ยวฝนตกนะ
ไม่ต้อง
ก็จุดไฟติดเป็นที่เรียบร้อยอยู่ในบริเวณฝั่งนี้เลยแล้วก็นี่คือผมต้มน้ำไว้กินนะครับซึ่งน้ำที่เราอยู่เนี่ยก็สามารถกินได้แหละแต่ผมต้มไว้เพื่อความปลอดภัยมากกว่าคือต้มฆ่าเชื้อมันหน่อยแล้วก็หลังจากนี้ก็ จะไปหุงข้าวนะครับนี่ข้าวอยู่บริเวณฝั่งนี้โอเคจะไปหุงข้าวกันต่อ ทุกคนครับตอนนี้ก็มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าเป็นเรื่องอะไรนะเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้ตั้งข้าวไว้นะแล้วก็ให้จังเกอร์ดูนะระหว่างที่ผมเดินไปข้างบนนะไปทำธุระส่วนตัวนะแล้วผลปรากฏว่านี่มาดูพร้อมกันเลยครับทุกคน ข้าวไหม้ครับทุกคน ดูครับ จังเกอร์ไม่ดูข้าวเลยนะนี่ ข้าวไหม้
ไปดูในความฝัน
ดูครับไหม้หมดเลย กินได้เฉพาะตรงกลางนะไม่รู้ว่าจะกินได้เยอะขนาดไหนนะแล้วก็ตอนเนี้ยฝนตกแล้วนะทุกคนจังเกอร์ก็เลยกางไฟชีตนะ ไหนจังเกอร์ลองอธิบายได้ว่า ทำไมถึงข้าวไหม้ครับ หาจังเกอร์
ไม่มีอะไร ผมไปเฝ้าพระอินทร์ครับ
ออกไปเฝ้าพระอินทร์
ครับ
โอ้โห ฝากไว้ไม่ได้เลยนะเราเนี่ย โอ้โห
ฝากไว้ไม่ได้เลยใช่ไหม
คือ จังเกอร์ไปหลับนะครับเฝ้าพระอินทร์อยู่ผมเลยได้มาปลุกจังเกอร์ครับตอนนั้นผม ปลุกแบบทำให้เขาตกใจนะเขาก็ตกใจสะดุ้งตอนนั้นแล้วก็ผมได้ขึ้นไปข้างบนนะผมเจอลิงตัวหนึ่งครับเป็นลิงหางกูดนะ หนักประมาณสิบกว่าโลได้ครับทุกคนหัวนี้ใหญ่เท่าคนเลยนะตัวใหญ่มากๆเลยแต่ตอนนั้นนะ ผมไม่ได้เอาโทรศัพท์มือถืออะไรขึ้นไปด้วย
ดูสิ
แล้วตอนที่มันเจอผมปั๊บมันก็วิ่งหนีไปเลยนะโหเป็นน่าเสียดายมากๆเลยนี่ ฝนตกแล้วนะอะไรยังก็
เฮ้ย ฝนตกแล้ว
เออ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  กางไฟชีสเสร็จแล้วเหรอ ดูครับทุกคนจังเกอร์กางไฟชีสนะสภาพ
ไม่ไอ้นี่แบบรีบไงคือฝนมาแล้ว
โอ้โหรีบเกิน โอเคเดี๋ยวยังไงผมจะไปช่วยจังเกอร์กางไฟชีสแล้วก็กินข้าวกันเลยนะครับเพราะวันนี้เมนูของพวกเราก็เสร็จแล้วนะ ไม่เป็นไรถึงข้าวเราจะไหม้เราก็ยังมี กุนเชียงให้กินนะครับแล้วก็กินข้าวที่เหลือไว้นะไม่รู้ว่าจะกินได้เยอะขนาดไหนนะ จังเกอร์กางไฟชีสใหม่เลยเพื่อนไฟชีสเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนี่ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ไม่รู้ว่าในค่ำคืนนี้ไฟชีสของเราจะเอาฝนอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่อยู่
ขนาดนี้ครับตกมาหน่อยเดียวครับทุกคนซึมมาแล้ว
ไม่อยู่ครับ
<laughs> ซึมมาแล้วเนี่ยแค่
ไม่ทำไมไฟเช็ดอันนี้น้ำมันซึมง่ายจังเลยอะดูดิเปียกหมดแล้วเนี่ย
เออขนาด เปียกหมดแล้ว
อันนี้ขนาดฝนยังตกแบบไม่หนักไม่แรงนะดินะ
เออปล่อยๆเฉยๆนะมาแล้วแล้วก็นี่เมนูของเรานะครับ
อืม
ในทั้งหมดวันนี้นี่จะมีนี่ นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีกุนเชียงอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ข้าวก็ยังพอกินได้ครับเหลือแค่นี้นะทุกคนทั้งหม้อข้าวของเราก็เหลือแค่นี้
อืม
โอเควันนี้ก็แค่นี้ก็เพียงพอแล้วมั้งจังเกอร์
พออันนี้ตรงกลางข้าวเนี่ย
เอ่อตรงกลางข้าวแล้วอุ้ยแมงเม่าบินเต็มเลยแมงเม่าดูดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเป็นอาหารผมเองแมงเม่าเนี่ย
เออแมง แมงเม่าชอบบินเข้ากองไฟใช่ไหม
ทอดกินไม่ให้หมด
เหมือนจังเกอร์จังเกอร์ชอบเล่นกับไฟ ใช่ไหม
หืม
ชอบเล่นกับไฟไหม
ครับ
ครับโอ้ยทีอย่างเงี้ยพูดเพราะต่อหน้ากล้องทีอย่างอื่นโอ้โหสุดยอดปรมาจารย์โอเคกินข้าวเลยนะ
อืมดิด
ว่าไง
โห สุดยอดเลยว่ะ
เดี๋ยว
วันนี้อือหือ ทำกับข้าวได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
อือหือถ้าได้ขนาดนี้ดิดไม่ต้องอันนี้แล้วไม่ต้องเข้าป่าแล้ว
เข้าไหน
นะต้องเข้าโรงแรมแล้ว
เข้าไหน อ่าใช่ป่าวะ
ก็
แพงเลยเข้าโรงแรม
ไปทำกับข้าวอืม
อ๋อก็ใช่ไงเงินเดือนมันก็แพงไง
จะเป็นเชฟอย่างเงี้ย
อืม
อืม อ่ะจะอร่อยจริงนะ อืม น้ำพริกนี่ใครทำเนี่ย
ส่งมาให้
โอ้ มันเป็นแบบนี้เลยเหรอ
อืมอืมดู
หวานเลย
อืม
ไม่เป็นไรดิจับกินนะกินได้
ไม่สุกดิ พักของพวกเราก็เปียกเป็นที่เรียบร้อยฝนก็เริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนดูจากพื้นเรานะครับนี่ตอนแรกมันแห้งแล้วนะแต่ตอนเนี้ยเปียกแล้วนี่
เปียก
ไฟชีตเนี่ยมีแต่น้ำทั้งนั้นเลยครับหยดเต็มไปหมดเลยเด้อตัว นี่ โอ้ไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้เราจะรอดหรือเปล่านะอาจารย์นะ
อืม
เออ
ก็ ไม่เป็นไรก็รับบรรยากาศ
รับบรรยากาศ
อืม
เดี๋ยวผู้ผมสองคนน่าจะเอาไฟชีตอีกผืนหนึ่งนะครับนี่ทุกคนซ้อนไว้ข้างบนนะกันฝนตก
วันนี้ดีหน่อยว่าดิดเนี่ยเอาเอามา
เอามาอีกผืนหนึ่ง
อืมเอามาผืนหนึ่งถ้าไม่เอามานี่
ใช่ นอนไม่ได้เลย
<laughs> อย่าอย่าหวังเลยจะได้นอนนะครับคืนนี้
มาก็จะได้นอนดูว่า
เออ
หยดเต็มไปหมดเลยดูกันดู
ไอ้หวังตายแน่
ดูดู ดูน้ำว่าโอ้โห
มันซึมมาไม่รู้มันซึมได้ไง
เออไฟชีตมันซึมนะเนี่ยดู
มันเก่าแล้วไงไอ้ใบอืมน่าจะ
ใช่ไหม ไฟชีตเก่าแต่คนไม่เก่านะครับ
คนนี้ยังใหม่เสมอนะครับผม
ใหม่เสมอนะครับ
ยังสดยังใหม่นะครับ
อืมเครื่องยังฟิตตลอดนะ
โอ้โหเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับผม
ไงใช่ไหม
ใช่แค่สะกิดก็ติดแล้วครับผม
เออติดแล้วนะ
ไม่ต้องสตาร์ทครับ
โอ้ของจริงคนเนี้ยของจริง ก็ผู้สาวคนไหนอยากมาสะกิดก็จังเกอร์ก็บอกว่ายินดีรับใช้นะครับทุกคน โอเคโอ้ แต่ไฟของพวกเรานี่ยังอึดนะทุกคน
อืม
ยังไม่มีทีท้าว่าจะหยุดเลยเอ้ยจะดับเลยนะหรือว่าฝนยังไม่หนักพอก็ไม่รู้เหมือนกันนะจังเกอร์นะ
ครับ
โอเคยังไงเดี๋ยวผมกับจังเกอร์จะเอาไฟชิดซ้อนอีกผืนหนึ่งนะถ้าไม่ซ้อนนี่เหมือนไฟจังเกอร์บอกอะนอนไม่ได้แน่ๆเลยโอเค
มีไข่เยอะไข่ไม่ไม่บอก เอ๊ะ โอ้โหเปียกเลยเยอะ ได้ไหมได้ได้
ตอนนี้ครับคือเราก็รอดเป็นที่เรียบร้อยคือเราเอาไฟชีตอีกพื้นเหนือกลางซ้อนไว้เลยแล้วก็ฝนก็ไม่หยดใส่พวกเราแล้วแต่พื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะแฉะพอสมควรนะผมเลยใช้ นี่เปอีกพื้นหนึ่งนะทำเป็น พื้นนะครับเพื่อนอนทับเปเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเปียก หลังเนอะจังเกิลนะ
ครับ
โอเคยังไงเราสองคนก็จะขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้เรารู้สึกว่าหนาวเลยอะ ฝนมาอย่างงี้นะจังเกิลนะ
ครับรู้สึกว่าง่วงนอนตลอดเลยวันเนี้ย
ง่วงนอนอ่าวันนี้ก็นอนแล้วฮะ
<laughs> นอนแล้วนอนอีกอะไม่รู้เป็นไร
โอ้ นอนแล้วนอนอีกเราได้นอนเก่งอะน่าส่งเข้าประกวดนะ
อืม
ฮะ
นอนได้ทั้งวันนะครับ
นอนได้ทั้งวันนะ
อืมถ้าไม่มีอะไรทำ
ที่ไหนมีการแข่งขันนอนนะบอกจังเกอร์ได้นะครับ
ใช่ครับ
จังเกอร์นี่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็ได้นะ
อืม
ใช่ไหมยอมไหม เรื่องนอนเนี่ย
โอ้แต่ว่านอนนอนได้ตลอดเลยนะเป็นไรไม่รู้อ่ะ
ใช่ไหม
อืม
โอ้ สุดยอดจริงๆคนเนี่ย
บรรยากไม่ใช่บรรยากาศมันดี
อ๋อบรรยากาศดี
ใช่บรรยากาศมันดีด้วย
ถ้ามีผู้สาวนี่จะดีกว่านี้ไหม
ครับ
ครับโอ้โหแค่เนี้ย
ครับ
<laughs>
ผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ
อ๋อรู้เรื่อง
พูดเยอะเดี๋ยวดูไม่ดีอืม
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวยังไงก็คืนนี้ก็ลาตรีสวัสดิ์ครับเดี๋ยวเจอกันในพรุ่งนี้เช้าดีกว่านะครับพร้อมบรรยากาศ ฝนตกแบบนี้นะครับแล้วก็ตอนเช้าอาจจะเป็นอากาศที่ค่อนข้างจะสดใสมากกว่านี้เพราะ ฝนตกมาแล้วนะจังเกิลนะ
คืนนี้ฝนตกทั้งคืนแหละเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ตกเดี๋ยวมันก็หยุดเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดตอนแรกนึกว่าจะไม่ตกอะ
อืม ใช่
ที่ไหนได้มาอีกละ
มาอีกแล้วนะ
อืม
กะว่าจะไม่กางไฟชีตด้วย
ใช่
ไปมาไม่ทัน
ตอนแรกตอนแรกเราจะเอาไฟชิดผืนเนี้ยมามาปู
เออ มาปูนอนใช่แต่
ใช่
ดูแล้วไฟชีตอันแรกเอาไม่อยู่ไง
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่จะต้องเลยซ้อนกัน โอเคยังไงคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับบ๊ายบายครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม
บ๊ายบายครับผม เห็นไหม
โหเปียกหมดเลยที่หลับที่นอนดู
อ๋อ อะไรนะดิ มดเยอะ
อืม
โอ้ย
อืม
ตกเมื่อคืนน่ะ เมื่อคืนน่ะ
ทั้งคืนดิ ยันว่า
ตกไปได้ไงเนี่ย
อืม
โอ้โห หมวก เปียกหมดเลยอะ
สวัสดียามเช้านะครับทุกคนวันนี้ก็เป็นอีกเช้าวันใหม่แล้วนะซึ่งเมื่อคืนนะฝนตกทั้งคืนยันเช้าเลยครับเนี่ยตอนนี้ฝนก็ยังไม่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยแล้วเราสองคนก็เก็บข้าวของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือวันนี้เราจะเดินลุยฝนกลับบ้านเลยนะเพราะตอนนี้มีธุระด่วนแล้วก็อีกอย่างคือ เวลาค่อนข้างที่จะมากพอสมควรแล้วนะจังเกอร์นะ
ครับใช่แล้วครับ
เราเลยใช้เวลาตรงนี้แหละเดินทางกลับบ้านลุยฝนเลยนะจังเกอร์นะ
ครับผม
ก็เนี่ยบริเวณที่พวกผมอยู่นะคือเปียกหมดเลยนะทุกคนนี่คือขนาดกางไฟชีทแล้วนะแต่ก็ยัง เปียกอยู่นะครับทุกคน แต่เมื่อคืนก็ยังดีนะที่เรามีไฟชีทสามรองอีกผืนหนึ่งนะคือยังพอนอนได้นะแต่พวกผ้าห่มอะไรก็ชื้นๆหน่อยโอเคไม่เป็นไรครับยังไงใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืม subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเราทั้งสองคนในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าผู้ผมสองคนจะไปที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรก็ รอให้ทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนเลยนะครับบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ